สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดู การปลูกต้นทุเรียนแบบ ตัด ใบออกครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมใช้กรรไกรตัดออกนะครับนะครับ จะมีใบครึ่งเดียวนะครับ เพื่อที่ จะกระตุ้นการออกรากนะครับ ผมก็ได้ไปดูมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็มาดูนะครับ ยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะครับว่า ได้ผลนะครับ อันนี้นะครับ จากที่ปลูก อันนี้ผมปลูกแบบ ไม่ถอดถุงด้วยนะครับ ก็คือ อ่าเราตัดเฉพาะก้นนะครับ แล้วก็ดูว่ามีรากขดไหมนะครับ แล้วก็เอาปลูกลงเลย นะครับ ก็ได้ผลดีเลยนะครับเนี่ย ยอดกำลังขึ้นนะครับ ก็ปกติแล้วต้นไม้ถ้าเกิดว่ายอดออกเนี่ยก็คือแปลว่ารากเดินแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้ผลดีเลยนะครับสำหรับใครที่ กำลัง จะปลูกทุเรียนนะครับ ก็ยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ผลดีเลยนะครับผมการตัดใบออกครึ่งหนึ่งเพื่อกระตุ้นให้การออกรากนะครับ แล้วก็ต้นไม่โทรมนะครับ สวยงามมากนะครับกำลังออก ยอดเต็มเลยนะครับผม โอเคครับ